โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาบึงไปเชียงใหม่ ตกมาหอดท้องไฟฟ้าเป็นสีครึ้มคือ
ใช่ป่ะครับ
ทั้งเบิดสิบบาทค่ะ
ตรงร้อนนะครับ
โอ้ยละนา เอออันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยเมษายนกลายไปแล้วพฤษภาพัดมาต่อฝนตกลงจากจากต้นใจหยากระโปงมาพวกชาวนากะเตรียมไว้ทั้งไถกับขาดกันเสือกไว้สิไถด้านเรือนา
พระมาแล้วตัวนี้ Good morning พระคุณเจ้า
Good morning โยม
อืม
ต้อนรับเข้าอาเซียนแท้
นี่นะครับมันนี่ก็มาสวยแล้วครับ
โอ้อาตมาตื่นสายตัวมื้อนี้
อืมเราใส่ยังได้แล้วครับ
โอ้ก็พอกินงายกินเพลอยู่หั้นล่ะ
โอ้ยสันบ่ต้องเอาแล้วครับเดี๋ยวมันสิลงพุง
โอ้ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว บ่ให้พรผมเนี่ยบ่ครับ
อะนุวันโนกวนตีนหลัง
สาธุ
บักหรั่ง สวยแล้วมึงไปโรงเรียนบ่
ครับไปเดี๋ยวนี้ละ
ธงขึ้น ตรง
Yes.
พนมมือสวดมนต์ไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา สังฆังนะมามิหนึ่งรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจสี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชาห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติหกไม่ขาดศีลธรรมศาสนาเจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชาแปดรักษาวินัยกฎหมายไทยเก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัสสิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจสิบสองใช้คิดอะไรให้ส่วนรวม นักเรียนทั้งหมดแถวตรงทำความเคารพคุณครูค่ะ
ช่วงนี้นักเรียนนั่งลงก่อนค่ะ ก็สวัสดีนักเรียนในช่วงเช้านะคะแล้วสิ่งที่ครูอยากจะให้แนะนำนักเรียนในช่วงเช้าก็คือ เรื่องของ
ที่เก็บโทรศัพท์ได้ และ เขาไม่เอาไปเป็นของตัวเขาเอง พอถามชื่อเขาก็บอกว่าคุณครูครับผมขอสงวนนามที่แท้จริง ก็เลยบอกอ่ะแล้วจะให้คุณครูประกาศได้ไงลูกว่าเราทำความดี เราต้อง ปรากฏชื่อที่แท้จริงของเราสิลูกผมขอแค่ชื่อเล่นๆของผมก็พอครับ อยากทราบไหมคะว่านักเรียนคนที่ทำคุณงามความดีเก็บ ไอโฟน ได้คือใครคะ เขาใช้นามว่านายหลั่งไหลค่ะ
ครับ ผมช่วยไหมครับ เออนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีเพื่อนใหม่เพิ่งย้ายมาร่วมเรียนกับเรานะคะ ขอเชิญนักเรียนใหม่เลยค่ะ ขอให้เราปรบมือต้อนรับนักเรียนใหม่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุญนิพา คงสตานะคะ ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านหนองโกค่ะ ขอบคุณค่ะ
มองเธอส วเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องจะไม่มองให้หัวใจเต้น
เฮ้ย นาย
เฮ้ยมีอะไร
คนที่นั่งข้างในวันนี้นายมีเฟซเปล่า
เอ้ยชอบมาดิ
เปล่า
เอ้ยมีมีเราเพิ่งขอมาเมื่อกี้
เก็บเก็บ
เนี่ยชื่อมิวซอยเอาไปดิ
ไหน
เอ้ย
เอา
เดี๋ยวเราหลีกทางให้เราไม่ขวางนายหรอกนะ
เปล่าเราไม่ได้ชอบ
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน
ไปไปไป
บ๊ายบาย
อืมนี่ไงมิวซอย ทำไมติดวะ โอ้มันไม่มีทำไงดีวะ เออใช่
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวข่าวแล้วทุบหมอข่าวที่แหกฝ่าวงล้อมลุยเพื่อมาฆ่าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไม่เป็นทา แผ่นดินไทยด้าน